ขอบใจนะ อ้อแล้วก็ไหนๆสำเนียงทองก็ไม่มีผู้จัดการวงแล้วฉันขอเป็นผู้จัดการวงคนใหม่แทนเจ๊วันนี้แล้วกันนะ
นี่นี่มันมัดมือชกกันนี่เดี๋ยวเจ๊วานีก็กลับมาแล้ว
แค่ชั่วคราวน่ะเพราะว่าเจ๊วานีคงไม่กลับมาง่ายๆแล้วอีกอย่างในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของค่าย ฉันไม่สบายใจที่คนที่มีคดีฉ้อโกงติดตัวจะมาดูแลวงสำเนียงทอง ยังไงซะสำเนียงทองก็ต้องมีผู้นำและฉันก็มั่นใจ ว่าฉันทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าใคร ขอบใจนะ นี่ฉันหวังดีกับทุกคนจริงๆนะไม่ต้องระแวงฉันหรอก ขอตัวก่อนนะ
แองจี้อะหวังดีกับพวกเราจริงๆใช่ไหม
ผมเดินดูรอบๆบ้านแล้วนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีใคร
เออจะว่าไปเนี่ย พอเองกี้ได้สัญญาปุ๊บก็รีบไปเลยนะ
ชักจะยังไงยังไงแล้วเหมือนกันนั้นเนี่ย หลอกให้พวกเราเซ็นสัญญาอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
คงไม่หรอกมั้งฉันอ่านสัญญาดีแล้ว
คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งหรือว่าถึงมีปัญหานะพวกเราก็ช่วยกันแก้ปัญหาได้แกไม่ต้องคิดมากหรอกนะฝน
ตอนนี้ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนนะ ถ้าฉันกับแคนเสร็จภารกิจเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบกลับมาทันที มีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะ
อืม โอเค ไปไปพวกเราไป ไปบุญไปซักชุดแดนเซอร์
ฝน แกเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
รู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้อะ เหมือนจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับแคน
ไป งั้นเราไปหาแคนกัน
หลังงานศพดา ปองเทพได้นัดประชุมสมาชิกภาคีด่วน ผมบังเอิญได้ข้อมูลธุรกิจผิดกฎหมายของปองเทพมา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ ปองเทพ
ไอ้มาวิน เสียใจด้วยนะที่ฉันรู้ทันแผนของแก ฉันนึกอยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้ต้องหักหลังฉัน เหมือนที่ดาเคยทำ
แกก็เลยต้องฆ่าเธอ
หลักฐาน ไม่มีใช่ไหม แต่ฉันมีนะ หลักฐานที่ดาหักหลังฉัน
ดาไม่ได้หักหลังแก แต่ดาพยายามจะให้แกหยุดทำชั่วต่างหาก
แล้วมันต่างกันตรงไหนวะแกตอบฉันมาดิ
ต่างกันตรงไหนอะ ต่างกันตรงที่น้องสาวฉันไม่ได้ทำเพราะความแค้น แต่น้องสาวฉันทำเพราะความรักแกไง แกต้องชดใช้
ชดใช้อ่ะ กระทืบมัน
เพราะเพราะคำว่าท้อมันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาอยู่ได้ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.